กลับมาพบกับ อี พี สอง เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มีสถานที่หนึ่งที่อยากมาแนะนำนะครับ ก็คือชั้น เก้า ของเรานั่นเองนะครับ ก็ชั้น เก้า ของเราเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่มีห้อง training นะครับให้กับพนักงานของเรานะครับ ไม่ว่าพนักงานจะมีการ training ต่างๆนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ชั้น เก้า ของเราได้เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะถูกแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาใช้จัด meeting หรือจัด training ที่มีจำนวนมากหน่อยก็อาจจะใช้ห้องใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนใครที่จัด จำนวนน้อยหน่อยก็จะใช้ห้องเล็กนิดนึงนะครับ เรามีการเปิดให้ลูกค้าภายนอกเนี่ยได้เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ โดยที่เราก็มีบริการในส่วนของทั้งอาหารว่างและก็อาหารกลางวันอีกด้วยครับ อ่า นี่ก็จะเป็นห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุดของเรานะครับ รองรับผู้ที่มาเข้า รับการ training เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ขอในส่วนของบอร์ด หรือว่าเก้าอี้โต๊ะต่างๆเนี่ยสามารถ request จากทาง เอส ซี Asset เราได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเรากลับมาสู่ตรงลานตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีอีก สาม ห้องที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นห้องไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ ได้แก่ห้องเบอร์ สอง สาม และก็ห้องเบอร์ สี่ ครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าห้องเบอร์ สี่ เนี่ยวิวดีมากๆ แล้วก็ไฮไลท์จุดเด่นจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น mini town hall เล็กๆ อยู่ภายในห้องนี้นะครับ ถัดมานะครับก็อยากจะขอแนะนำเป็นส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของโซนที่ ผู้ที่เข้ามารับการสัมมนาหรือ training เนี่ยนะครับ ก็จะมานั่งพักทานของว่างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือห้อง auditorium นะครับ ยังไงเดี๋ยวเชิญตามผมมาชมข้างในได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นห้อง auditorium นะครับ จะเป็นส่วนของห้องประชุมที่เราจะใช้ในงานที่ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะครับ หรือว่าจะมีการจัดแข่งงานแข่งขันต่างๆนะครับ อย่างเช่นล่าสุดเราก็จะมีการจัดตัว เอส ซี House กระทอนไป อ่าอลังการมากๆเลยนะครับทุกคน ก็บริเวณห้องนี้เนี่ยก็สามารถบรรจุคนได้ถึงหลักร้อยเลยทีเดียวนะครับ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะพาไปทัวร์ที่ไหน อย่าลืมติดตาม Inside SC ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ